สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้เราอยู่ที่สรพนะครับกับพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็มีเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ HS SF19 3.8 นะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวผมกับพี่เอ๋ยนะครับจะยิงทดสอบกันที่ระยะ 10 เมตรนะครับ ก่อนที่จะยิงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวปืนกันพร้อมๆกันเลยนะครับไปกันครับ ครับสำหรับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ HS SF19 3.8 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นปืนที่มีความปลอดภัยครบครันและก็ความปลอดภัยสูงเป็นอย่างมากนะครับด้วยตัวปืนนะครับมีระบบ Safe Action ด้านหน้าไกนะครับและเป็นปืนโพลิเมอร์ที่มีหลังอ่อนนะครับมี indicator บ่งชี้สถานะการขึ้นลำนะครับถือว่าเป็นตัวปืนที่มีความปลอดภัยครบครันมากทีเดียวนะครับด้านหน้ามีราง Picatinny นะครับปืนกระบอกนี้นะครับใช้กระสุน 9x19 Parabellum นะครับ ลำกล้องนะครับขนาด 3.8 นิ้ว และตัวปืนตัวนี้ยังสามารถจุได้ถึง 19 นัดนะครับถือว่าเป็นปืนโพลิเมอร์ ที่ลูกดกมากเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดตัวปืนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมการทดสอบได้เลยครับโอเคพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ SF19 นะครับ 3.8 เดี๋ยวมาลองยิงกันที่ระยะ 10 เมตร 5 นัดนะครับ ลองทำกลุ่มกันดูว่าครั้งแรกกับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ มา วันนี้ก็ค่อนข้างจะแดดแรงนิดนึงนะครับ โอเคยิงจบนะครับ ไปดูเป้ากันนะครับกับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ มาไปดูเป้าไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครั้งแรกกับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่ กลุ่มดีมากนะครับบอกเลยว่ากลุ่มดีมากเลยนะครับเดี๋ยวขอ ปรับอีกนิดนึงเนาะ นี่นะครับ ครั้งแรกกับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับกลุ่มดีมากเลยนะครับ1 2 3 4 500 รูไป3นัดนะครับ1 2เนี่ยครับประมาณนี้กลุ่มกระสุนก็อยู่ราวๆ2นิ้วนะครับกลุ่มกระสุนราวๆ2นิ้วอันนี้ผมยิงกินซ้ายมานิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้คือครั้งแรกกับเจ้าตัวปืนตัวนี้เลยยังไม่ได้ทำความคุ้นเคยกับเขาเท่าไหร่นะครับคิดว่าถ้าเพื่อนๆท่านใดซื้อเจ้าตัวนี้ไปลองนะครับ ผมว่ายิงได้100คะแนนเต็มแน่นอนนะครับถ้ายกมาตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้เลยกลุ่มกระสุน2นิ้วก็คือ คะแนนเต็มนะครับฝึกซ้อมอีกสักหน่อยนะครับก็น่าจะได้ยกมาตรงนี้นะครับอันนี้คือครั้งแรกที่ผมยังไม่ทำความคุ้นเคยกับตัวปืนเลยนะครับยังยิงออกไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้เจ้าของปืนนะครับพี่เอ๋ยนะครับมาทำการยิงนะครับ อีกหนึ่งเป้านะครับที่ระยะ10 เมตร5นัดนะครับไปกันครับ ต่อไปพี่เอ๋ยนะครับเจ้าของปืนนะครับตัวนี้จะทำการยิงทดสอบนะครับ ที่ระยะ10 เมตร5นัดนะครับพี่เอ๋ยพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ โอเค ยิงจบนะครับเคลียร์ปืนนะครับ ปืนเคลียร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูเป้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โห เป้าก็ถือว่าออกมาดีนะครับอยู่ที่ ด้านล่างนะครับตรงนี้ ถือว่ากลุ่มดีมากนะครับพี่เอ๋ย หลุดไป1นัดเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะยังไม่คุ้นชินกับตัวปืนนะครับโอเคนะ พี่เอ๋ยเป็นไงครับกับปืนตัวนี้รู้สึกว่าเป็นไงครับ
ก็ดีนะฮะแต่ว่าก็ต้องฝึก
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ถามตรงนี้พี่เอ๋ยรู้สึกเป็นไงครับกับปืนตัวนี้ครับ
ครับผมก็ยังรู้สึกว่ายังต้องฝึกฝนให้กับปืนกระบอกนี้นะครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่าก็ถามว่า การเล็งการอะไรเงี้ยมันก็ ในกลุ่มที่ดีอยู่นะครับ แต่ว่ายังขาดฝึกฝนอีกนิดหน่อย
ครับผม
นะครับ
ก็ยิงจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับ HS SF19 นะครับตัวนี้ 3.8 นะครับ ถามความรู้สึกพี่เอ๋ยเป็นไงครับกับเจ้าของปืนนะครับ
ก็เป็นปืนที่ดีอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ก็ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีความนุ่มนวลของไกเนาะความคมครับผม
ครับผม โอเคนะครับขอบคุณพี่เอ๋ยไหมนะครับสำหรับผมที่ลองยิงดูแล้วก็เป็นปืนที่ดีเยี่ยมทีเดียวเลยนะครับเมื่อสักครู่ยิงไปโดยที่ไม่ได้ซ้อมเลยก็จับปืนขึ้นมาแล้วยิงเลยนะครับกับครั้งแรกเลยกลุ่มกระสุนเป็นแค่2นิ้วเองผมว่าเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับครั้งแรกก็ยิงได้ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็ ตัวนี้นะครับ ราคาที่ผมทราบมาประชาชนทั่วไปนะครับประมาณ 75,000 นะครับใช่ไหมพี่เอ๋ยครับ
ใช่ครับ
ประมาณ 75,000 เนาะแล้วสวัสดิการนะครับผมเพิ่งจะทำแจ้งข่าวไปตัวนี้ราคาอยู่ที่ 45,000 นะครับไม่แพงเลยนะครับตัวนี้มี2สีสี two-tone เป็นสแตนเลสด้านบนนะครับแล้วก็ตัวนี้สีดำนะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ